สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม pum XD เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราก็มีภูฮิวาซากิมาเป็นเพื่อน ใช่ไหม
ได้
โอเค
ได้
เราหนี แบบนี้เราต้องหนี นี่เราแต่งตัวมาเป็นเบคอนสุดโหด
เนี่ยเราก็เลยทำเราเขาเกม
ไม่เป็นไร เราเข้าเกมเลยพวกเรารีบ
อันนี้จะมาเล่นสองวีสอง สองสองเล่นสองคนอาจจะชนะ
ใช่แล้วเราก็จะชนะอย่างขาดลอย
คนเล่นคนเดียว
ผมอัด ผมอัดคลิปนี้ครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายกันเกือบหนึ่งเดือนเลยทีเดียว
อันนี้มัน อ้าวเรามาจะเก็บของเรา
นี่สองเชฟ เชฟกระทะใหม่
มาสเตอร์เชฟทำขนม
ที่เราจะทำอาหารเค้กผสมพาราผสมน้ำเกลือ สองร้อย มิลลิกรัม
กันเตียงก่อนกันเตียงก่อน
กันเตียง โอเค งั้นเราต่อไปเอาเพชรนะ
โอเค
โอ้ ไม่นะเราพวกเราไม่เห็นเพชร
ไม่เป็นไร
อ๋อ นั่นไงเพชรมันอยู่ตรงนั้น โอ้ คิดว่าบล็อกผมไม่น่าจะพอ โอเค สี่สิบแปดบล็อกน่าจะพอ
โอ้ยสีเขียวมา
เฮ้ย เราจะแพ้ตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ไม่ได้ ต้องดักตีก่อน อืม ถ้าเป็นไปได้ลองซื้อธนูเลยไหมอ่ะ
เงินไม่พอ
นะไม่เป็นไร มันยังไม่มาบุกทีเนี่ย มันมัว มันลีลาแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ใช่ไหมน้องเขียว
เอ้ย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 
อมผู้ชิต
อะไร
มันอึดอัดยืดยาดแล้วก็ไม่รู้ อ๋อใช่ผู้ชิต ผู้ชิตมีเหล็กเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสอง
ซื้อธนูเลย เดี๋ยวซื้อลูกให้ อันนี้
โอเคไม่ต้องซื้อให้แล้ว
โอเค
ได้
ยิงมันตกเลย
โอ้มันมีใครไปเอาเพชรหรอเนี่ยฝั่งนั้นมันมันไอ้สีนะมันก็มันยึดแหล่งเพชรเราไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเคเอา
ไม่เป็นไร
โอเค
พวกเราคือเทพเจ้ารักการกิมจิ จะไปกลัวอะไร นี่เป็นไง มีลูกธนูแต่ไม่มีธนู คนโหดก็จะอย่างเงี้ยแหละ
โดนนะ
โอ้ก็จะแอบจิ้มฐานมันโดยไม่รู้ตัวซะหน่อยแต่สุดท้าย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไป เรายังมีสีกรีนอยู่
ถ้าใช่ขอเหล็กไปซื้อธนูหน่อยสิ ขอเหล็กหน่อย
อ้าว
ขอเหล็กหน่อย
ไม่มีอะไรหมด เดี๋ยวไป
พวกเราจะต้องเอาเพชรของพวกเรา เอาใช่ไปเอาเพชรเลยเดี๋ยวเราเฝ้าตกเดี๋ยวเฝ้าฐานให้ไม่ให้พวกเขียว
ไปไป
creeper มาทำลาย
ตอนนี้เราก็ได้เราก็ได้ตีสีแล้วไม่รู้แต่ โอเค
โอ้สีส้มดีเลยในที่สุดเราก็มีเพชรแหล่งเพชรเป็นของตัวเองสักที
เอ้าทำไมอยู่ดีก็ค้างเนี่ยอุ้ยค้างโอตุ๊กโอตุ๊ก
โอ้ เห็นผู้ชิดเกิดใหม่แล้ว โอ้สีส้มยังไม่ตายกันเลยน่ะเราขอซื้อธนูก่อนสิ
ก็ได้ ตีตรงมันตีปุ๊บเอาตกหลัง ที่มันผิด เพราะความ ระวังสีเขียวระวังสีเขียว
ขุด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 เลยขุดเลยขุดเลย
เอางั้นไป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 เฝ้าตรงนั้นเลยไปขุดทางสีส้มเลย
โอเคเฝ้าฐานด้วยนะอาม่ายังไม่เอายังไม่เฝ้าฐานอ่ะเฮ้ย โอเคผมเตรียมง้างธนูรอแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปดูสีเหลืองเดี๋ยวไปขุดทางสีส้มให้ก่อนนะ
โอเค
สงสารคน
รอมันมาเนี่ยเอ้ยทำไมพวกเขาไม่มาบุกกันเลย
โอ้โห
ไม่เห็นจะคลั่งเหมือนตอนเมื่อกี้เลย
ได้ ยาวๆให้ตรงตัดที่ทิ้งหรอกเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เล่นกันยาวๆมันทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีทุกไมโครวินาที
ตัด ตอนนี้เราต้องระวังสีพิงค์มัน อยากรู้
กระโดดยวมดีกว่า
สีเขียว
อัมบูชิตมีเพชรเท่าไหร่แล้ว เพราะเราเพราะเรามองโอเคอัปเกรด
ห้า
generator เลย
โอเค
เฮ้ยมันพวกมันไม่อยู่ฐานกัน เฮ้ยมันอุดบล็อกด้วยไม้มันฉลาดนะเราเตรียมขวานไปด้วยดีกว่า
สีอะไร
เพราะขวานมันจะเฉาะเตียงเร็วด้วย
ไม่บอกก็ซื้อ โอ้ยแหละ
แต่แต่มันมีบล็อกเพิ่มความแข็งแกร่งอ่ะเพราะมันเลือกอาชีพช่างไม้อ่ะ มันเลือกอาชีพนักสร้างอ่ะนักก่อสร้างอ่ะ
ไปไปตีมันกันโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต่อทาง
ต่อบล็อกไปเลย
นั่น
นี่ไงมันไปทำอะไรที่ฐานมันไม่รู้รีบๆเลยโอ้ไม่บังกู เฮ้ยมัน โอ๊ย เฮ้ยขุดเตียงเลยผู้ช่วยขุดเตียง โอ้ตาย มันพวกเรายังไม่พร้อมสู้กัน
เออ โอ้นี่ไงคุณตีมันโอ้ตาย แล้วทำไมอยู่ดีก็ตกอ่ะ
ตอนนั้นเราก็ตายเหมือนกันโดนมันฆ่าตาย
ฟางมัน
โอเคไปช่วยแล้ว
ตาย
โอ้โห
เออมันเล่นเก่งเกินไปนู่น แต่พวกเรายังไม่พร้อมเราต้อง ช้อปปิ้งซื้อของดีๆก่อน
พวกเราต้องซื้อชุดเกราะหนังกันก่อนจะได้มีชุดเกราะที่ดี
ชุดเกราะหนังเราจะใส่
แล้วเราก็ต้องระวังสีเขียวด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราต้องรีบกำจัดสีข้างๆเราอย่างสีเขียวเพราะมันพร้อมพร้อมจะ เพราะมันพร้อมจะตีเราได้ทุกเมื่อ
ไม่ไม่พร้อม
ในตัวเรามีของล้ำค่าไม่เยอะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปยังไม่พร้อม
ไปขุดมันเฉยๆหมายถึงแบบไปขุดบล็อกต่อขึ้นมาข้างบนน่ะ
โอเคพร้อมแล้ว
โอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งตายตายตายเมื่อกี้ อย่าพึ่งผู้ชิตอย่าพึ่งเราเห็นผู้ชิตไปแล้วอะ
เอาอะไร มันเอาทำไมไหม ตีกันมาก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ตอนนี้เราไปพี
รอ
วี พี กลับมาแล้วอ่ะโอ้ แต่แค่เพราะมันใช้ดาบมันไม่ใช่ดาบไม้มันใช้ดาบหินกันแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฆ่ามันได้ดาบหินของมันก็จะหาย
เยี่ยม
ไม่ใช่เราขอไปเอาเพชรก่อนนะเราว่าเรายังไม่พร้อมสู้กับเขียวอ่ะ
ไอ้เขียวมาแล้วมันแก้แค้นแล้ว
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามันมาฐานเราแล้วอ่ะ เอ้าสีเขียวตีพวกเราแตก
เขาไม่ตายอ่ะ เก็บค่ะ โอ เคสำหรับตอนนี้เราก็ได้แพ้ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกตา
อีกตอนหนึ่งเดี๋ยวผมขอขอตัดคลิปเพียงเท่านี้เป็น part ไป ผมจะเล่นสามตาทั้งหมดสาม part หนึ่งส่วนสาม อี พี ผมได้จบลงแล้ว เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป